Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй.
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากแฟนเพจโตโยต้าชัวร์อุบลแล้วก็แฟนเพจ YouTube ด้วยนะครับวันนี้เรามีนี่นะครับเจ้ารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ SUV คันใหญ่เลยสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่นะครับเดินทางไกลท่องเที่ยวสบายสบายนะครับราคาเบาๆแค่นั้นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับแบรนด์นี่เลยครับ Isuzu นะครับ Isuzu MU-7 นะครับ 3.0 VGS Turbo นะครับตัวนี้ตัวท็อปใน 3.0 เลยมีอะไรน่าสนใจนะเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับตัวนี้องค์ประกอบโดยรวมนะครับเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดใหญ่นะครับเป็น SUV ขนาดใหญ่เลยนะครับตัวนี้มาโทนสีดำ ดำแบบ เขาเรียกว่า จะดำ ออกจะเอกลักษณ์ของ Isuzu นะครับไม่ดำมิดเกินไปแบบดำมี texture อยู่นะครับ ไฟตัวนี้นะครับลูกค้าให้มาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ กระจังหน้าโครเมียมตัดกับสีดำเลยนะครับโลโก้ Isuzu มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ลูกค้าแต่งเพิ่มเข้ามานะครับเป็นตัวบังลมนะครับ มีจมูกนะครับเครื่อง 3.0 ในยุคนั้นนะครับก็คือเป็นอินเตอร์ระบายความร้อนของเทอร์โบนะครับมันจะระบายความร้อนแล้วก็ ให้ลด ความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับมาดูด้านข้างเลยนะครับตัวนี้แม็กให้มานะครับเป็น รู้สึก 265/70 R16 นะครับเป็นแม็ก 16ติดรถมาเลยนะครับยางก็ลูกค้าเดิมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ กระจกนะครับเป็นโครเมียมนะครับมีหูตรงกระจกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์นี่ครับ 3.0 นะครับ VGS Turbo นะครับเครื่อง 3,000 Turbo นั่นเองนะครับ ดีไซน์จากหัวจดท้ายนะครับถือว่าเป็น SUV ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์เราติดมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยนี่เลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับสีดำตัดโครเมียมด้านล่างนะครับมองจากไกลระยะไกลๆจะเป็น ที่โดดเด่นมากเลยนะครับมีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้า ดูด้านท้ายเลยด้านท้ายก็ให้มาเป็น 265/70 R16 นะครับนี่นะครับเป็นแม็ก 16 นั่นเองนะครับตรงนี้ดีไซน์ด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับขนาดใหญ่มีไฟเลี้ยวไฟถอยให้เลยนะครับตรงท้ายนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าที่ปั่นน้ำฝนข้างหลังให้นะครับถือว่าเป็น SUV ให้มาครบครันนะครับมีไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าสวยงามนะครับสัญลักษณ์ Isuzu นะครับ MU-7 นะครับนี่เลยนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในหรูหราขนาดไหน ไปพามาดูข้างในกันดีกว่านะครับนี่นะครับ องค์ประกอบข้างในนะครับสี ดำนะครับหนังสีดำนะครับ เขาเรียก ดูเคร่งขรึมนะครับดูมีเอกลักษณ์เป็นผู้นำโดยแท้จริงเลยนะครับ มือนะครับมือ กระจกไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับตัดด้วยลายไม้นะครับเป็นลายไม้ไม้หินอ่อนนะสีดำๆนะครับหรือว่ามีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของอีซูซุเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยมีแอร์แบ็ก ให้นะครับลูกค้านี่เลยนะครับมาครบครันเลยนะครับจากหัวถึงเพดานนะครับก็ถือว่ากว้างขวางสูงนั่งสบายสบายนะครับคนตัวใหญ่นั่งได้สบายเลยนะครับเบาะ แล้วก็องค์ประกอบนะครับโดยรวมคอนโซลนะครับก็ถือว่าให้ texture มาสวยงามเลยนะครับดูตัดพรีเมียมนะครับเป็นโพเมียมเลยนะครับ ไปเดี๋ยวพามาดูเกียร์แล้วก็เครื่องเสียงฝั่งนี้กัน เดี๋ยวพามาฟังเจ้า เครื่องยนต์คันนี้กันนะครับ นี่นะครับชึ่งเดียวติดเลยนะครับ ถือว่า เครื่องเงียบมากนะครับใน body ขนาดนี้ใน SUV ขนาดนี้นะครับ แอร์นะครับเครื่องเสียงใช้งานปกตินะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบตรงๆลงมาเลยนะครับ มี L นะครับ L ก็ย่อมาจาก slow นะครับไว้ขึ้นเขานะครับทางชันๆนะครับได้เลยนะครับ1มี2มี3แล้วก็มี D มาให้ด้วยนะครับ D ก็คือ1ถึง5นะครับมันจะเปลี่ยนเกียร์ให้อัตโนมัติเลยนะครับแอร์ตัวนี้ก็ให้มาครบครันนะครับเครื่องเสียงนะครับเบาะเป็นสีดำนะครับสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับก็ถือว่าโอเคเลยใน SUV ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ให้องค์ประกอบที่มาครบครันเลยไปเดี๋ยวพาไปนั่งแถวที่2กันลูกค้า ครับแถวที่2นะครับลูกค้าก็ถือว่าสูงนะครับจากหัวถึงเพดานก็กว้างขวางนะครับ MU-X คันนี้นะครับโทนภายนอกสีดำนะครับภายในก็ ออกแบบมาแบบสีดำตัดน้ำดำเทานะครับดูเคร่งขรึม ดูดุดันนะครับสวยงามนะครับมีแอร์มาให้ด้านบนเลยนะครับตรงนี้นี่ครับมีแอร์มาให้นะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้ติดทีวีมาให้แล้วนะครับติดจอแสดงผลนะครับนี่นะครับติดจอมาให้เรียบร้อยนะครับก็สามารถ ต่อภาพจาก ตรงนู้นนะครับขึ้นมาตรงนี้ได้เลยเพื่อผู้โดยสารข้างหลังทั้ง7ที่นั่งนะครับจะได้ดู จอตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมาแย่งจอจากคนข้างหน้านะครับก็ถือว่า ISUZU ให้มาครบครันนะครับสวยงามเลยนะครับทีเดียวนะครับไม่ต้องติดตั้งเพิ่มอันนี้ ISUZU ให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวไปดูแถวที่3กัน มาพามาดูห้องเก็บสัมภาระแถวที่3นะครับแล้วก็เป็นนี่เลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเดิมติดมานะครับ ชุดนี้ แพงอยู่นะลูกค้าถ้าติดตั้งใหม่ก็อยู่ประมาณ 2-3 พันอยู่นะครับแล้วแต่ ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับเขาเรียกว่าที่กันเปื้อนนะ สามารถถ้าไม่มีผู้โดยสารก็สามารถปรับนะครับขนของได้ถ้ามีผู้โดยสารก็เอาขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับก็ถือว่าครบครันนะครับเป็นอเนกประสงค์ SUV สามารถขนของได้นะครับ บรรจุครอบครัวเยอะๆนะครับมีสมาชิกเยอะๆก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับมีเครื่องมือแม่แรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ สวยงามเลยนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันลูกค้า ไปเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องเจ้า ISUZU MU-X กันนะครับ MU-7 นะครับพูดผิด นะครับอันนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ VGS Turbo นะครับเป็นเครื่อง 3,000 cc ดีเซลนะครับเทอร์โบนะครับตัวนี้ ถือว่าให้แรงม้าแรงบิดมา ใน body ขนาดนี้ถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ISUZU นะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับถือว่า ให้มาครบเลยครับผม ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้า ISUZU MU-7 นะครับ 3.0 VGS Turbo นะครับตัวนี้นะครับรถใหม่ราคาหลักล้านนะครับลูกค้าย้ำนะครับรถใหม่ราคาหลักล้านนะตัวนี้เราไม่ขายนะครับเราขายอยู่แค่1โอ้ยทุริตนะฮะเราขายอยู่แค่ 519,000 บาท 519,000 บาทได้ SUV คันใหญ่คันนี้เลยนะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้1ปีนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้ทั่วประเทศนะครับ1ปีนะครับสนใจนะครับหรือเข้ามาดูทดลองขับตัวจริงนะครับโทรหาไผ่ได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วโอกาสหน้ามีคันไหนดีๆเดี๋ยวไผ่จะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วโอกาสหน้าจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับสวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับ